พี่เขาบอกว่าจะทำสิ่งที่แบบไม่เคยทำให้ดูก็คือการขับเรือขึ้นบกไปส่งเรา
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่โรงแรมคอสตาวิลเลจบางเสร่นะคะทุกคนฟลุ๊คมาเที่ยวพัทยานะคะวันนี้วันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนต้องบอกว่าเจอคลิปใครสักคนฟลุ๊คจำไม่ได้แล้วฟลุ๊คแบบเลื่อนเจอใน YouTube ว่าแบบที่แสมสารน่ะมันมีการตกปลาแบบตกปลาแล้วขึ้นมาแลกกินแบบซาซิมิได้เลยที่เกาะแสมสารนะคะซึ่งแสมสารฟลุ๊คเคยมาแล้วรอบนึงแล้วก็ประทับใจมากก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีอะไปเลยปะก็โทรจองเรือเลยให้แตงโทรจองเรือให้เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าไปตกปลากันค่ะ เป็นคนชอบกินซาซิมิมากเลยแบบอยากลองอะค่ะต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้าใครแบบว่าแบบรักปลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นอาหารที่แบบเป็นวงจรชีวิตนะนะฟุกก็แบบเออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาตกปลากินแล้วก็เดี๋ยวให้เขาแล่ให้เลยทุกคนครับเดี๋ยวฟุกจะไปอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้านะคะวันนี้ใช้เจลล้างหน้าของทาเรลนะคะทุกคนทาเรล Acne Sensitive Cleanser นะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ยดีมากเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากนะคะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนคะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะนั่งดูหนังอยู่นะคะทุกคนแล้วก็อาหารเช้าที่นี่เขาสามารถแบบมาเป็น room service ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนของฟลุ๊คเป็นนี้นะคะมีแตงโมแต่กินไม่เป็นนะคะมีมะเขือเทศไข่ดาวไม่สุกนะคะเบคอนเบคอนมั้งแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็นี่ออมเล็ตนะคะนี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอมันตื่นอันนี้หกอันนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวฟลุ๊คจะแต่งหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวกินเสร็จก็จะแต่งหน้าแล้วก็เรือเราอะเริ่มออกเก้าโมงนะคะต้องออกจากนี้ไม่เกินแปดโมงครึ่งนะคะทุกคนคะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จแล้ววันนี้ไม่ได้แต่งหน้าให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบออกไปนะคะตื่นเต้นมากใครเคยใช้ทาเร็วบ้างคะใครเคยใช้บอกฟลุ๊คบ้างนะเม้นบอกนะว่าตัวไหนดังเพราะว่าเหมือนที่ฟลุ๊ครู้ว่าเขามีตัวเนี้ยที่เป็นเจลล้างหน้ากับตัวเจลแต้มสิวที่ดังๆของเขานะคะแต่ไม่รู้ว่าเขามี product มากกว่านั้นไหมแล้วก็มีขายที่วัตสันนะคะทุกคน อืมอร่อย ทุกคนคะแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะวันนี้เราจะไป เอ็ม ยู ที กันหรือมิสแกรนด์ดีนะตอนนี้ก็เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้รอมันอาบน้ำอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่านัดเรือเนี่ยเก้าโมงตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะคะต้องขอโทษทุกคนนะคะที่ late อีกแล้วไม่อยากโกหกทุกคนแต่ว่าคุยกับทางเรือแล้วค่ะพอดีว่าฟลุ๊คจองรอบเดียววันนี้คือมีฟลุ๊คมีเที่ยวฟลุ๊คที่เดียวเลยแบบว่า late ได้แล้วก็ออกไปกี่โมงก็ได้นะคะถึงได้ถึงบ่ายโมงเลยนี่วันนี้ก็เป็นลุคแต่งหน้าประมาณนี้นะคะน้องซี่คืออ่า นี่ก็เป็นชุดแบบนี้นะ อันนี้เป็นเสื้อของพี่แซมมี่นะคะทุกคน พี่แซมมี่ แล้วก็ชื่อแบรนด์ว่า Sman Official นะคะ ใส่กับนี้ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอมันอาบน้ำแล้วก็จะออกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่เรือเลย ทุกคนฝนตกอะฮะ
ขึ้นเรือค่ะกลับบ้าน
แต่ถ้าบางจะขึ้น
ก็ต้องขึ้นค่ะ
ถ้าบางบอกให้ฝนหยุด
ฝนก็ต้องหยุดค่ะ
โอเค อ้าว ถึงแล้วสิ
ถ้าพักใส่ตานิดหน่อย
มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สมาคมหรือท่าเรือหรือไม่ก็ค่ายทหารหรือไม่ก็ที่จอดรถหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับเวลาของกระเทยที่ถูกต้อง ก็บอกว่าพี่เดี๋ยวนะเจ็ดโมงนะเจ็ดโมงเหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงค่ะ อันนี้จะเป็นการตกปลาแบบชุดใหญ่แล้วก็
ทางครอบครัวป่า
แล้วก็แล่เลย แล้วแล้วก็
ครอบครัวป่า
เคยกินไหมซาซิมินี่กินแต่ซาซิมิแซลมอนยังไม่เคยกินซาซิมิปลาเหมือนกัน
ไม่ มันจะเหม็นคาวปะ
ไม่เหม็นคาวมันสดมากๆก็ตอนกินไปอ่ะก็คือดิ้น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 แล้วก็จะไปโตในท้อง
ไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเพราะไม่เคยมาเหมือนกันไปเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ ใครเป็นคนขับวะพี่เหรอ อ๋อ พี่เป็นลูกเรือเนาะ พี่ชื่ออะไรคะ
นนท์ครับ
จะไปตรงไหนได้บ้างที่แบบมีแบบพายุพายุ
มีพายุ
เพราะว่าหนูหนูแบบอยากแบบว่าอยากให้คลิปเนี้ยมีคนดูเยอะ เหมือนแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยเกือบจะตกนะตกเรือแต่ไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าจะไงก็ตามพี่ต้องถือกล้องอย่างดีเลยนะ หนูจะตกเรือจะไม่ต้องช่วยเอากล้องแบบไว้ก่อน
อ่ะแล้วมา
ยังไงได้ฟุต อ่า นี่พี่คนขับเรือนะคะ พี่อยากให้พี่เขาแบบว่าแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเล็กครับ เอาชื่อในวงการไหม
อ่ามีชื่อในวงการด้วย ชื่อในวงการว่าไงคะ
นนนี่
นนนี่
อ่านี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสัตหีบนะครับ
เหรอคะโอ้ย
อ๋ออุ้ยถ้าเราเป็นอะไรก็ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว อันนี้เราอยู่ทะเลหรืออยู่คลองคะพี่
อ่าอยู่ในทะเลเลยครับ
เห็นมีผักตบชวา
เจ้าพระยา
เห็นมีผักตบชวา ตอนนี้เราก็มาแวะพาพี่เขามาเอาเบ็ดนะคะ อันนี้ในราคา สี่พันห้าร้อย คือจะมีน้ำอัดลมให้ด้วย
ใช่ครับ
มีน้ำแข็งให้ด้วย
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเรือสปีดโบ๊ทใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ครับ
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทไปได้ หก คน แล้วก็จะมีน้ำอัดลมน้ำแข็งด้วยคือมีให้ฟรี แล้วก็มีเบ็ดให้ตกปลา พาไปทะเลแหวกทริปเรามีไปไหนบ้างพี่เล็ก
อ่าไปทะเลแหวกดำน้ำตกปลา
ทะเลแหวกดำน้ำตกปลา แล้วก็ตกปลาดำน้ำทะเลแหวก
กินกินปลาดิบ ใช่
จุดเด่นเลยคือกินปลาดิบถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ทุกคนน้ำสวยมาก ต้องบอกว่าตอนนี้หิวมากสามารถว่าหิวมาก สามารถกินเกาะกินคนเลยได้แล้ว เพราะว่าเราจะฝากท้องไว้ที่พี่เขาเลย โอ้ยโมโห หิวหิวโมโหหิวโมโหหิวโมโหหิว
ที่มาของ
ไฮทะเลแหวก อ๋อ เจ็บ โอ้ยตื่นเต้นไหมพี่ทะเลแหวก ตื่นเต้นจริงเหรอ เผาฟังนะ การมาทะเลแหวกอ่ะ ทุกคนจะต้องเดินแบบนี้ โอ้ยเขามาทำอะไรกันอะพี่ อ๋อเหรอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอางี้นะทะเลแหวกก็ใครอยากมาเพราะมันสวยก็สวยจริงอะน้องมายืนดูนะแต่ไม่ต้องเดินอ่ะเดี๋ยวเราไปตกปลากันค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนก็คือว่าจะให้พี่ถ่ายรูปบนเรือให้สักรูปหนึ่งมาเริ่ม
เด้อ
ทางนี้
โอเค
โอ้ยพี่อยู่จะคว่ำปะเนี่ย ตอนนี้ก็คือว่าเราถึงจุดที่จะมาตกปลาแล้วอุ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เฮ้ยวิเซเซ กลัว อุ้ยพี่พี่ไม่กลัวคว่ำเลยเหรอ
เสื้อชูชีพมีก็ต่างคนต่างไปอ่ะ
ว้าย แล้วพี่นั่งทำไมเนี่ยพี่ดูถามตรงๆนะตอนนี้ไม่มีเรือลำอื่นเลยอะแล้วทำไมเราถึงก้าวออกมาในฝนตกอะพี่ตกลงที่เขาเรือล่มนี่มันเกิดจากว้าย เฮ้ยเฮ้ยจะตกปลาทุกคนตกปลาครั้งแรก
ถือเลยครับ
ถือเลยเหรอพี่ อุ้ยได้แล้ว
เฮ้ยมันตื่นแล้วจริง
อุ้ยได้แล้ว
หมุนนี่
หมุนไปยังไง
หมุนไปข้างหน้า
ขยะหรือเปล่า
อุ้ยมันอุ้ยหนักตัวหนัก
เฮ้ยเฮ้ยขยะหรือเปล่าเฮ้ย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  เธอหมุนดิ
อีควายมึงก็หมุนดิควายผมไม่ไปพี่ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่แน่ พี่ตัวตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่แน่
อุ้ย
ไหน
อ่าเห็นไหม
อ้าวมันอยู่จริงๆมันหลุดเนี่ยมันหลุดไปอันหนึ่งแล้วเห็นปะเนี่ย
เขาเวลาเขาปล่อย
ปล่อยปล่อยอย่างนี้นี่เนี่ย
มันตึง
คือเนี่ยถ้าปลามันต่อมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อุ้ยได้ปลาเว้ย
เฮ้ยมันได้เว้ยอุ้ยตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย ทุกคน ตายแล้วหนึ่งค่ะ
จะอ้วก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ได้สองตัวโอ้ยได้อุ้ยมันเก่งอ่ะ ถ้าเราคิดว่าเราเมาเรือเราก็จะเมาเรือเว้ยแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่เมาอ่ะมันก็เมาว่ะไม่ไหว อุ้ยได้แล้วเฮ้ยอ้าว อะไรเนี่ยพันกันนึกว่าได้แล้วอุ้ยได้จริงๆด้วยมันตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยเราเอาตกเราตก โอ้ยไม่ขึ้นอ่ะ อ่ะไปไปไปตายหมดแล้วค่ะตอนนี้อันนี้คือเกาะยออันนี้เกาะยอใช่ไหมพี่เกาะยอ
รู้ว่าเกาะยอทำไง
ทำไม
หล่อนะเนี่ย ยอม
พี่ต้องถ่าย
เราอยู่ที่เกาะยอแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำปิ้งย่างกินที่นี่เลย แต่ว่าเหมือนปลายังไม่พอ พี่จะไปหาปลาอีกสักสองสามตัวจะบอกเกาะนี้ก็เป็นเกาะแบบน่าน่ารักนะทุกคน มันมันแบบเนี่ยดูดิมันสวยอ่ะมันสวยอ่ะ
พวกมันก็เดินตามมาเนาะ
ทุกคนมันก็ไม่มีอะไรหรอกเกาะยอก็เหมือนเราแค่มานั่งพักเพราะว่ามีคนเมาเรืออยู่สองคนนะคะใครจะดำน้ำตรงนี้ก็ดำได้เพราะว่าพี่ก็ถ่ายรูปใต้น้ำได้แล้วก็เดี๋ยวจริงพี่เขาไปหาปลาอีกสักสองตัวแล้วเดี๋ยวไปดำน้ำกัน ที่แบบว่าจับจับมือแฟนใช่ป่ะแบบว่าอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้พี่นนท์กำลังจะไปย่างย่างปลาให้แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่าปลาก็คือปลาหมึกกุ้งเขามีเตรียมไว้ให้ด้วยเราไม่ต้องซื้อมาเองนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เขาไปย่างขออร่อยอร่อยนะพี่ โอ้ยกลิ่นหอมมาก โอ้ยตะแกรงอ่ะเล็กนิดเดียว
บอกว่าเขาไม่รีบเป็นไรเอ่ย
หนูรีบ
นี่ทำไมไม่ย่างแต่เมื่อวาน
เออ
เนี่ยกุ้งอ่ะหน้าดำแล้วก็แบบ
ทำไมไม่ใช้ครีม
ทำไมไม่ใช้โฟมล้างหน้าของทาเร็วเนี่ยเขาบอกโฟมล้างหน้าตัวนี้ดีมากเหมาะกับผิวแพ้ง่ายทุกคน ตอนนี้เราหันไปแล้วดูหน้าคนที่นั่งเราดิ
อยากกินมาก ไม่เคยอยากกินปลาหมึกขนาดนี้เลยตอนเนี้ย
และพี่คนตอนเนี้ยพี่คนขับตอนเนี้ยไปดำน้ำไม่รู้หายไปไหนถ้าเกิดอีกอีกอีกไม่กี่ชั่วโมงจะไปแจ้งความหายแล้วนะ
นู่น
อุ้ยไกลมาก
ที่เห็นอยู่นะไม่ได้ว่ายนะลอย
ทุกคนคะอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะแตงซื้อที่วสันบูธบิวเทียมซาร่าช้อปปี้คนวี่โกเมดมาร์เก็ตส่วนผสมของว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้
ออร์แกนิกเลยเหรอ
ใช่ออร์แกนิกเลยแล้วก็ตอนใช้เนี่ยหน้าไม่แห้งเอียดด้วยหน้าชุ่มชื้นเขาบอกว่าตัวนี้แพทย์ผิวหนังแนะนำนะรักษาผิวสมดุลด้วยแล้วก็เกาะผิวแข็งแรง เยี่ยว
ฟุกเคยฟุกเคยกินมั้ยเนี่ย
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยเคยกินแบบเล่นๆไปประมาณสองสามคำที่ว่าไปภูเก็ตเมื่อทริปที่แล้วแล้วเหมือนเขาให้ตกเล่นๆแล้วมันได้มาตัวเล็กๆอะก็เลยได้กินมานิดเดียวเองอะแล้วจำความได้ว่ามันหวานมากแบบอยากกินอีกแต่ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนกินได้อะอย่างงี้บนบกมีขายไหมพี่ร้านแบบมีขายปลาไซอะไรอย่างงี้ไหม
มันมีแต่ว่ามันบางทีมันไม่ค่อยสด
ใช่ไหมมันต้องมานั่งโตะเองอย่างงี้เนาะ
ใช่
มันน่ากินเหลือเกินอะมีซีอิ๊วป่ะเนี่ยพี่เขาเรียกว่าอะไรนะโชยุโชยุโชยุซีอิ๊วอะ
Fifteen minutes later.
โอ้ยตกมาแล้วกินสดสด
และสด
อันนี้คือปลาไซแดงแล้วก็ปลาเก๋านะคะแล้วก็นี่กุ้งปลาหมึกที่เขาแถมอยู่ในเซ็ต สี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคนพร้อมย่างมามาพร้อมกันคนละคนละชิมอูมามิเรากินนะหนึ่งสองสามอูมามิ
ว่ะ
เหมือนวุ้นเลยหวานมาก
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยจริงบอกแล้วมันหวานมันหนุกงุมงิมแล้วไม่คาวเลย
เนื้อมันเนื้อมันจะเละแต่ไม่เละนะจริง
ไม่เละ ที่สุดอ่ะให้พี่ตากล้องชิมอ่ะแตงถือตากล้องถือกล้องให้พี่เขาชิมดิ
จิ้มไหน
แล้วแต่แล้วแต่ชีชอบเออ
อืม โอเค
ไม่ๆไม่คาวเลย
ไม่คาวเลยจริง
เต็มสิบเท่าไหร่ครับ
ๆสิบเลยอ่ะสดเลย
มันคือสวรรค์พูดตรงว่าต้องมา สี่พันห้าร้อย บาทต้องมาแต่ไม่ใช่แค่ต้องมาต้องใช้เจลล้างหน้าตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับฝั่งแล้วค่ะทุกคนต้องบอกว่าสนุกมากแต่ว่าวันนี้เสียดายอย่างที่เราไม่ได้ดำน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทริปไปภูเก็ตอยู่แล้วไงเราก็แบบมันไม่มีที่เปลี่ยนชุดเราเลยแบบไม่ได้ดำน้ำนะคะเท่ากับทริปนี้ก็คือพี่เขาต้องคืนเงินเราพันหนึ่งเพราะเราไม่ได้ดำน้ำ เนาะใช่ไหมพี่
ไม่ได้คนรับงานผมไม่รู้ครับ
สี่พันห้าหกคนตกคนละเจ็ดร้อยกว่าบาทก็สนุกดีค่ะแต่ใครเมาเรือก็เตรียมยามากินด้วยไม่ไหวแล้วนอน พี่เขาบอกว่าจะทำสิ่งที่แบบไม่เคยทำให้ดูก็คือการขับเรือขึ้นบกไปส่งเราทุกคนที่ดูคลิปนี้คิดว่าจริงไหมคิดว่าจริงไหมเขาจะขับเรือขึ้นบก
จอจี้
จอจีด้วยไม่จริงเอาเรือขึ้นบกจริงไหมถามเลยจะเอาเรือขึ้นบกจริงไหม
จริง
ดูความมุ่งมั่นน่าจริง เอาไปไหนอ่ะ
อยากลองขับเฉย
ไม่แล้วยังไงไหนจะขึ้นเรือขึ้นบกสู่ทำไม่ได้ว่างั้นเถอะสู่สู่ทำไม่ได้ ว่างั้นเถอะ เมื่อกี้หูซ้ายติดทะเลแล้วนะ
คอหมุนในวงกลมแล้วหูแตก
เฮ้ยขับเรือขึ้นบกได้จริงเหรอเฮ้ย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  เฮ้ยขึ้นบกมาแล้วจริงๆเอาจริงป่ะไม่ได้มีรถลากนะนี่ขับอยู่เรือขับอยู่จริงไม่ได้มีรถมาลากเลยทั้งสิ้นก็เดี๋ยวไม่จบทริปเดี๋ยวต้องรอลงบันไดจากเรือไปก่อนนะ
หันหน้ามาทางนี้ถอยหลัง
เออก็เดินถอยหลังสิ
อย่าลื่นก็พอ
ใช่ไหม
โอ้ยไม่เดินอยู่ในนึงใครลื่นก็ควายแล้วป้าไม่มีใครลื่นหรอกใครจะมาลื่นตลกใครจะมาลื่นใครจะมาลื่นล่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนกลับบ้านขอบคุณค่ะค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะก็สนุกมากกับทริปนี้ต้องบอกว่าสนุกมากเพราะว่าคนขับเรือแล้วก็ลูกเรือสนุกมากด้วยพี่เขาโอเคตลกมากแล้วก็แบบไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าแบบทุกอย่างจะอร่อยขนาดนี้ใครอยากมาก็ติดต่อได้นะเดี๋ยวฟุกขึ้นเบอร์ให้หรือว่าทิ้งไว้ใต้คลิปไว้ลองดูนะคะต้องบอกก่อนว่าที่เราพูดว่ามาเกาะแสมสารคือพูดผิดนะคะของที่ฟลุ๊คมาเนี่ยไม่ใช่เกาะแสมสารจริงๆมันก็มีที่เกาะแสมสารด้วยอันตกปลาแล้วแล่กินเลยแบบซาซิมิอ่ะแต่ที่ฟลุ๊คมาเนี่ยมันคือนี่อ่าวสัตหีบน้ำใสน้ำสวยดีใครอยากมาก็ลองดูนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท หก คนค่ะทุกคน
two thousand years later.
ทุกคนคะสรุปคือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วหน้าก็คือยังไม่ได้ล้างเพราะว่ากลับกรุงเทพไปจริงๆค่ะแต่ไปเอาไปทำธุระไปนู่นไปนี่สรุปคือมันบอกว่าไหนๆพรุ่งนี้ก็ว่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาพักที่บางแสนอีกวันละกันอยากเที่ยวที่บางแสนอีกสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็สรุปคือวนหาโรงแรมจนได้ที่นี่ค่ะบาโคนี่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฟลุ๊คขออนุญาตไปล้างหน้ากันนะคะทุกคนแต่ก่อนไปล้างหน้าฟลุ๊คขอแนะนำเจลของทาเร็วได้ไหมคะทุกคนต้องบอกเลยว่าตัวนี้อยากแนะนำจริงๆนะไม่ได้มารีวิวแต่อยากมาแนะนำหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมันคือทาเร็วนะคะทุกคนที่มีขายในวัตสันบูธหรือ Shopee Lazada คอนวีต่างๆบิวเทียมซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ซื้อแล้วซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้อซ้ำคือเขาเขาอยากให้ฟลุ๊คแบบมาเล่าแบบมาบอกต่อว่าแบบเอออันเนี้ยมันเหมาะกับคนทุกสภาพผิวนะเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีคนท้องใช้ได้คือที่สุดไม่มีสิ่งที่ทำลายผิวหน้าคือสารประจุไอเนี่ยตัวซัลเฟตอะไรอะไม่มีนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ทำลายเกาะผิวด้วยแล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้าเนี่ยไม่แห้งเหมาะมากคนที่เป็นสิวเพราะว่ามันทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นพอผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นปุ๊บหน้าเราก็จะไม่เกิดสิวใหม่นะคะทุกคนแล้วก็บำรุงล้ำลึกมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ของเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกแล้วก็ธรรมชาติมากๆนะคะแพ้ผิวหนังแนะนำเลยนี่ผู้ขอแนะนำตรงๆบอกกันตรงนี้เลยว่าอยากแนะนำจริงอยากให้ทุกคนลองทำความรู้จักกับแบรนด์ทาเร็วตัวนี้นะคะแล้วก็ไปลองหาซื้อหาใช้ดูนะคะทุกคนซึ่งในโฟก็จะใช้ด้วยนะคะส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สารชะล้างเป็นโปรตีนคงความชุ่มชื้นให้กับผิวฟองโปรตีนนุ่มล้างสะอาดไม่แห้งเอียดนะคะทุกคนรักษาความสมดุลของผิวด้วยนะคะควบคุมการผลิตน้ำมันและยับยั้งเชื้อสิวปราศจากสารเคมีและสารอันตรายนะคะราคา สองร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน ขออนุญาตล้างหน้าก่อนนะคะวันนี้เพิ่งล้าง cleansing เสร็จ เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้เจลล้างหน้าของทาเร็วนะคะทุกคนมาลองใช้กันเลยนะคะอุ้ยเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้นะคะเมื่อเช้าใช้ไปไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะฟลุ๊ครีบมากนะคะการใช้ของเขาคือ step แรกคือถูบนหน้าที่เปียกนะคะสิบวิ มาล้างออกนะคะ รอบสองนะคะทุกคนก็ใช้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายี่สิบวิแล้วก็ทำให้มันเกิดฟองเล็กน้อยนะคะทุกคนฟองของเขาเป็นฟองนุ่มโปรตีนฟองโปรตีนนุ่มนะคะ ยี่สิบวิแล้วก็ล้างออกนะคะล้างน้ำเปล่าออกเยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะให้ดูผิวนะคะ แล้วหน้าคือนุ่มมากไม่แห้งเลยค่ะทุกคนไม่เอียดเลยผิวหน้าคือนุ่มมากตอนที่ฟลุ๊คถูอยู่แบบมันมีฟองเบาๆนิ่มๆแล้วก็มันเหมือนเคลือบผิวแล้วแบบด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้แบบเคลือบแบบนุ่มๆนิ่มๆแล้วก็ล้างออกปุ๊บอะผิวก็นุ่มๆดูเลยทุกคน ล้างหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่อืมแต่ตาล้างไม่หมดนะเนี่ยโปะนะฟกลอนแล้วก็คือตอนนี้มันเห็นฟลุ๊คใช้แล้วมันบอกว่าดีมันก็เลยแบบลองใช้อยู่นะคะแบบว่าตัวเจลมันลองใช้อยู่แล้ววันนี้ฟลุ๊คก็จะพูดถึงตัวหนึ่งแถมๆนะคะก็คือเป็นตัวที่แบบเคยดังของแบรนด์เขาคือทาเร็วแล้วตัวนี้เป็น acne gel นะคะคือเจลแต้มสิวคือจะใช้คู่กันนะว่าเป็น best duo มากสำหรับใครที่แบบต้องการที่จะรักษาสิวอะไรเงี้ยต้องลองนะคะทุกคนต้องลองเซตนี้เลยซื้อได้ที่วัตสันเหมือนกันนะตัวนี้น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะนี่เห็นไหมอ่ามันเป็นเนื้อแบบนี้นี่ เป็นเจลเจลแล้วก็เป็นกลิ่นแบบ feel แบบรักษาสิวใครๆรักษาสิวจะรู้ว่ากลิ่นมันเป็นแบบไหนนั่นแหละใครอยากลองใช้คู่นี้หรืออยากลองใช้เจลแล้วนะที่ฟุกแบบแนะนำมากๆก็ไปหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะหรือว่าบูธบิวเทียมต่างๆโกเมดมาร์เก็ตนะคะคอนวีช้อปปี้ลาซาด้ามีหมดนะคะลองไปหาซื้อดูนะคะทาเร็วนะคะทุกคน สนุกมากค่ะทุกคนนี้สนุกมากบอกแต่ว่าแบบไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้นะคะวันที่แบบไปอ่าวสัตหีบแล้วก็แบบตกปงตกปลาต่างๆก็สนุกมากก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะก็ใครอยากให้ฟลุ๊คทำอะไรอีกหรือมีที่ไหนที่แบบน่าไปมันๆให้ฟลุ๊คไปแบบไปเล่นไปทำ vlog ได้ก็เมนต์บอกได้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนี้มากกด subscribe ถ้าชอบนี้มากหรือว่าสื่อกระดิ่งเก่งจริงนะคะสำหรับวันนี้พอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไม่ไม่ไม่ได้บูลลี่นะแต่บอกว่าตอนเนี้ยที่เนี่ยทะเลนะแต่ว่าขาดแค่เรือหางยาวอย่างเดียวเพราะผักตบชวามีแล้ว มีจริงนะ
มีมี
มีจริงขาดเรือหางยาวอย่างเดียว กับแบบเป็น feel หมู่บ้านอะไรเงี้ยขาดแค่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคันเป็นแป๊บเป็นบ้านบ้านพวก เราจะไปดูบ้านริมทะเลกัน
อ่า
บ้านพักตากอากาศ ระวังนะครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วแล้ว